และท่านจะได้รับชมผลงานการแสดงของทีมงานสอนรักเพชรวิเชียรครับ
อันนี้ อันนี้คือ เลอะเองไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับแบรนด์เกี่ยวกับผมนี่แหละ
ขอบคุณครับที่ให้โอกาสครับ ที่โอกาสได้ร้องผลงานเสียงเพลงนะครับ
ขนตาแบบ อันนี้ผมปัดเลอะนะทุกคนไม่เกี่ยวกับมันนะ
ครับ แฟนผู้ชมที่เคารพรักครับณช่วงโอกาสนี้เราจะจัดศิลปินฝ่ายหญิงไล่ลำสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่แห่งนี้ครับ
เป็นไง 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 ไปคิวได้อยู่
สาธุสาธุสาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่แห่งนี้โปรดรับรู้รับดูรับชม
เป็นไง เป็นไง เฮ้ยไปคิวได้อยู่นะคิวได้เลย อันนี้อันนี้อันอันนี้ทานะ
ว่าทีมงานสอนรักเพชรวิเชียร
ฝั่งฝั่งนี้ทาฝั่งนี้ไม่ทา อ่านี่คนละแบบนะ
จัดศิลปินฝ่ายหญิงส่วนหนึ่งครับ
ฝั่งนี้คือทาฝั่งนี้ยังไม่ได้ทา
ไล่ลำสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อ
ไป
สำเร็จ เริงสนาม ขอให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อนั้น สู่สวรรค์
นี่ ขนตา
จากทีมงานการแสดงครับ
เออได้อยู่นะขนตาแบบจึ้งๆนะครับ
กราบขอบพระคุณอย่างสูง
แต่งตาลาย
ทางคณะเจ้าภาพ
ฮะ
แต่งตาลายจุด
ที่จัดหากราบขอบพระคุณคุณแม่ยาม
นี่ทุกคน ขนตาแบบจึ้งๆคิ้วแบบจึ้งจัง
กราบขอบพระคุณคุณพี่
นี่ดีกว่าดูคันนี้ดีกว่า อะไร
หยุด หรอกราบขอบพระคุณ คุณพี่องอาจ
ขอโทษทางแบรนด์นาเนียด้วยครับผมปัดให้น้องเติ้ลไม่สวย
ขอบคุณ คุณพี่นวลจันทร์
ขนตาเติ้ลมันทิ่มลง
ขอบคุณคุณพี่วาสนา
แล้วก็เลอะ
และที่ลืมไม่ได้นะครับขอบคุณคุณพี่พิชิตนะครับ ที่รวมใจกันจัดงานนี้พี่ๆน้องๆเป็นงานทำบุญ
รีบเลยทุกคนจะหมดเวลาแล้วนะ ตอนนี้ได้สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบ้านขออีกยี่สิบเก้าบ้านสุดท้าย
นะครับฉลองอัฐิของคุณพ่อสำเร็จ
ยี่สิบเก้าหลอดสุดท้าย เขาเรียก
ขอบคุณ FC
ยี่สิบเก้าแท่งสุดท้าย
ขอบคุณแฟนคลับลิเกทุกๆท่านที่นั่งรอชมการการแสดง
ยี่สิบเก้าแท่งสุดท้าย
ขอบคุณกำลังใจ ที่มอบให้กับทีมงานการแสดงของคุณพ่อสอนรักเพชรวิเชียร
ยี่สิบเก้าแท่งสุดท้าย
พระเอกต้อมทานทองและน้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียรครับ
แกล้งเติ้ล
แม่เครื่องทิ้งแล้ว
ทำไมอ่ะ
จะมีงานสักครั้งคราวใดนะครับ เรียกใช้ผลงานการแสดงฝากไว้สักคณะหนึ่งลิเกดีลิเกดังเมืองย่าโมโคราช
ทุกคน ทุกคนรีบเลยนะ ผมขออีกยี่สิบห้าบ้านนะครับ นี่นะครับเป็นมัสคาร่าจากแบรนด์ทาเนียนะครับ แพ็กเกจจิ้งก็ดูดีอีกนิดเดียวทุกคนอีกนิดเดียวครบห้าร้อยบ้านนะครับ
นี่คือศิลปินลูกหลาน
อีกนิดเดียว
ของคุณพ่อสอนรักเพชรวิเชียรครับ
นี่ อันนี้ ดูตรงนี้
อ้าว
อ้าว
เชิญเชิญ
นี่ดวงนี้ super black ก็คือสีดำ super brown ก็คือสี น้ำตาล ตอนนี้เหลืออีกยี่สิบบ้านสุดท้ายครับ ขอยี่สิบบ้านสุดท้ายก่อนจะหมดเวลานะครับ ยี่สิบบ้านสุดท้ายยี่สิบบ้านสุดท้าย
เจอ เจอเจอ
ยี่สิบบ้านสุดท้ายครับ เร็วๆนะทุกคน แป๊บเดียวครับสามนาที ครับยี่สิบครับยี่สิบบ้านสุดท้ายครับ
และวันนี้ท่านจะได้รับชม สองพระเอกรับเชิญครับ
สิบสามบ้านสุดท้ายครับขอดันได้ถึงห้าร้อย
พระเอกรุ่งฟ้าพระเอกกฤษดาบารมี
ขอดันได้ถึงห้าร้อย ห้าร้อยแล้วจบเลย
และดาวตลกน้องเติ้ลโนออน
ห้าร้อยแล้วคือจบ หนูแสดงครับหนูแสดงครับแต่ออกดึกครับ
ร่วมทำงานแสดงกับคุณพ่อสอนรักเพชรวิเชียรครับ
หนูแสดงครับ แบรนด์ทาเนียทำถึงทำจึ้งมากครับอ่า
เชิญ
พี่รู้ไม่แสดงเหรออะไรอ่ะ พี่หนู นะครับเป็นแบรนด์ทาเนียนะครับเป็นมัสคาร่าไฟเบอร์นะครับ super black นี่ super black คือสีดำ super brown คือสีน้ำตาลนะครับลุยเลยนะครับทุกคน ตอนนี้โค้งสุดท้ายแล้วโค้งสุดท้ายแล้ว อีกเจ็ดบ้านครับ
เจ็ดบ้านสุดท้าย
ขออีกเจ็ดบ้านขออีกเจ็ดบ้านขออีกเจ็ดหลัง ขออีก เห็นมั้ง
โอเค โอเค
เชิญเชิญ
ถ้าพูดแบบเนี้ย
อ่ะ จ๋า
พูดว่าเต็นทำไม
จ้า
เจ็ดหลัง
จากเพลงช้าสู่เพลงเร็ว จากเพลงเร็วสู่เพลงรา
เร็วเลยเร็วเลย
นี่คือเกียรภาพในการแสดงด้านหน้าเวทีของทีมงาน
สามบ้าน
พระเอกสอนรักเพชรวิเชียรรถเสียงปรบมือสักครั้งหนึ่งครับ
สามบ้าน สามบ้านสุดท้ายลิเกแสดงแล้ว สามบ้านสุดท้ายครับ